เอาเหลือครึ่งเดียว เอ้า <laughs> ไปไหนอะเหลือครึ่งเดียวเนี่ย เอาแก้วหนูเข้าโครงการแก้ว นี่ครับ บุ้นหมดเลยนี่ นี่ครับ อันนี้บ่วงไม่เข้าครับ ดูนี่กัดครับ ดูขี้ยังใหญ่เลยครับนะตัวใหญ่น่าดูครับ บ่วงไม่เข้าครับ กัดไม้ด้วยนี่ กัดหลักเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้มาเย็นนี้ครับ บ่ายจะ 5 โมงเย็นแล้ว 5 โมงกว่าแล้วครับ แดดยังเปรี้ยวอยู่เลยมา เจิมครับ ลองเอาบ่วง ซื้อบ่วงมา 50 หลังครับ หมายเป็นนาร้างๆนะครับ ข้างๆเขาทำนาแล้วเนี่ย อีกฝั่งนี้เขาก็ไถแล้วครับ <laughs> อันนี้เจ้าของเขาไถแล้วครับเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะทำนาเมื่อไหร่รูเยอะครับมันดูรูไว้แล้ว ดินแข็งดินอ่อนมั่งแล้วก็ดูไอ้ที่ปากๆได้ครับเหยื่อมันไม่ค่อยกิน ก็เลยลองบ่วงดูครับ มาถอยบ่วงมา50หลังไม่รู้จะหมานไม่หมานลองดูครับนะครับ รอยเขาเอารถไถมาลองไถเนี่ยรอยไถเนี่ยดินมันแข็ง ข้างๆเขาก็ด่าไว้แล้ว อีกฝั่งหนึ่งก็ทำนาไว้แล้ว โอ้ยไม่รู้ว่ามันอยู่ใกล้บ้านคนนะครับ คงจะดักทิ้งไว้ครับกลางคืนไม่ได้มายาม กลัวหมาเหมือมันเห่าครับ แล้วก็เขาจะรำคาญได้ครับ มันอยู่ใกล้บ้านคนนะครับ น้ำติดหลังบ้านเลยครับ ก็เลยมาดักไว้แต่บ่ายๆเย็นๆครับ แล้วก็พรุ่งนี้ตอนเช้าค่อยมายามอีกทีครับกลางคืนเกรงใจเขาครับ ทางเยอะครับ ทางสวยมากเลยรูมีเป็น10เป็นร้อยแล้วผมก็ไม่รู้ว่ารูอะไรเป็นรูอะไรมั่งมีตัวไม่มีตัวครับ มาตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยครับ หมายยังสวยครับ เป็นนาร้าง เขายังไม่ได้ทำนาครับ แต่ไถแล้วแหละ ไม่รู้ว่าจะเขามาไถกลางคืนนี่ฮาเลยนะครับ จะปักบ่วงไว้เนี่ย <laughs> ไปครับฝากติดตามผลงานด้วยครับนะครับ น้ำจะเจาะจะแจกครับ น้ำมันซึมมาจากที่เขาทำนาข้างๆนะครับ ซึมมาตามร่องรอยล้อรถรอยอะไรครับนี่ครับ หนูวิ่งอย่างลื่นนะครับเนี่ยทางแยกครับผมเลยปักตรงนี้หลัง <laughs> ไม่รู้เลือกทำเลถูกหรือเปล่านะมือใหม่ครับรบกวนพี่ๆเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์แนะนำด้วยครับนี่ครับ สูงจากพื้นก็ประมาณข้อนึงครับ จากที่พี่ดูพี่ๆเขาบอกว่าประมาณข้อนึงนะผมก็ใช้ขวดเครื่องดื่มนะครับนี่ครับมันเป็นแยกไม่รู้จะไปทางไหนก็เลย มันรวมมาเส้นเดียวครับ ซ้ายขวานี่รวมมาเส้นเดียวเลย ยังไงก็ต้องโดนนะครับ ครับ สวยๆครับมีน้ำเต็มเลย มันต้องมาจากรูไหนรูนึงนะครับ ดักปักข้างหน้ารูไม่ได้ครับ มันเป็นคันนาเก่าๆน้ำมันเพิ่งซึมมาครับ ดินยังแข็งอยู่โป๊กเลยครับต้องดักนะครับ เดินห่างจากคันนาที่น้ำซึมๆออกมาสักเมตร2 เมตรครับ หาดูทางเอาครับ หวังว่าจะหมานครับ หวังว่าจะไม่หายด้วย ดูวบแวบวบแวบเลยครับเนี่ยกลางคืนไม่ได้มายามด้วย หวังว่าจะไม่มีคนมายามไม่มาลักไปครับ แล้วก็หวังว่าจะหมาจะไม่คาบไปด้วย อยู่ใกล้บ้านคนเหลือเกินครับ ครับ ขอให้มันหมานครับ นี่ครับ ทางอย่างลื่นเลย รอยตีนนะครับ น่าจะเป็นหนูครัวครับนี่ ทางลื่นมากครับ เดี๋ยวเอาตรงนี้หนึ่งอันครับ นี่ครับ ยาวปื๊ดมานี่ครับ แล้วมันตัดกับเส้นนี้ครับ เส้นนี้มันใหญ่กว่า แต่ผมไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่านะ เนี่ยครับ เหมือนทางมันจะใหญ่กว่าหน่อยครับ เดี๋ยวลองเสี่ยงเอาตรงนี้อีกสักหลังหนึ่งครับ อาศัยจำนวนลุมครับ <laughs> ดักทุกเส้นทางครับ ล้อมไว้ให้หมด มันต้องได้สักตัวแหละครับ สองหลังได้หลังหนึ่งก็โอเคแล้วครับ ทั้งหมด 50 หลังมันจะดักหมดหรือเปล่าครับ นี่ครับ ทางให้เลื่อมเลย ยาวมานี่ครับ นี่ อย่างนี้มันปักไม่ได้ครับ ผมเอาบ่วงมา ไม่รู้ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ครับ นี่ ยาวมานี่ครับ ปื๊ด นี่ครับ ปื๊ด นี่ครับ ทางนี่ <laughs> ตรงนี้นี่ลื่นเลยครับนี่ มันกี่ตัวไม่รู้อะ แต่มันดินแข็งครับ ผมปักได้แค่อันเดียว นี่ครับ ป๊อม เจอบ่วงผมตรงนี้พอดี มับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ <laughs> ยาวไปนู่นครับ เส้นเดียวแต่ยังยาวเลยครับ งงมากนะผมเนี่ย ตามรอย ดักได้แค่อันเดียวครับ มันปักไม่ได้ ดินมันแข็ง ผมเลยปักตรงที่มันดินแตกๆนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะ ลองดูครับ ไม่ลองก็ไม่รู้ ขออนุญาตใส่ก่อนครับ 50 หลังยังใส่ได้ไม่ถึง 10 หลังเลย เดินเล็งแล้วเล็งอีกครับ ไม่รู้จะดักตรงไหน <laughs> เห็นทางแล้วก็ตามครับ หาดินอ่อนๆอีก ขอลุ้นกันอีกทีตอนเช้าครับ <laughs> สรุปแล้วครับ มืดแล้วครับ <laughs> ดักไม่หมดครับ เอามาซะดิบดีเลย 50 หลัง สงสัยต้องมาแต่วันๆครับ วันๆก็ร้อนอีกครับ ดักไปได้แค่ 16 หลังเองครับ 16 หลังสัก 10 ตัวก็โอเคแล้วครับ ขอให้มันหมานครับ มาอีกที ลุ้นกันอีกทีตอนเช้าครับ มืดซะก่อน จะทุ่มแล้วครับ เริ่มสลัวสลัวแล้ว เลย 6 โมงครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านครับ ตอนเช้ามาลุ้นไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้เพิ่งแจ้งเลยครับ ประมาณ 6 โมงครับ แต่มันแจ้งไวครับ เดี๋ยวนี้อากาศร้อน เสียงกบร้องครับ มายามหนูครับ เมื่อวานดักไม่หมด มืดก่อนครับ ดักเอามาซะเยอะเลย มาสัก 50 อัน <laughs> ดักได้แค่ 16 หลังครับ มืดก่อน ครับ ตามลุ้นตามเชียร์ด้วยกัน จะหมานไม่หมาน 16 หลังสักครึ่งๆก็เอาสักแปดตัวก็โอเคแล้วครับ ไม่ได้ยามครับเมื่อคืน เกรงใจครับ อยู่ใกล้บ้านกลัวหมามันเห่าครับ ไปครับ อันนี้อันแรกครับ ติดๆเลยครับ อันแรกเลย โอ้โห เงียบกริบเลยครับ <laughs> ไม่มีอาการสั่นดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอะไรเลย ตัวยังอยู่ปะเนาะ เห็นรอยมันสวยๆครับ เลยจัดตั้งหน่อย เนี่ยครับ เห็นรอยมันสวยๆ เนี่ยวิ่งปื๊ดมานี่ นี่ครับ ขึ้นมานี่ เนี่ยมันเป็นรอยเปื้อนขี้ดิน รอยเอาหอยมากินนะครับ แต่ไม่เอาครับวันนี้ ต้องเก็บไว้ก่อนครับ โอ้ นี่ครับ รอยคุ้ย โอ้ มันมาคุ้ยใหม่นะครับเนี่ย นี่ครับ ปื๊ดมานี่ นี่ครับ ไปนู่น เดี๋ยววันนี้ต้องมาดักซ้ำครับ แต่ต้องมาดักแต่วันหน่อย เมื่อวานมาสัก 5 โมงนี่เห็นแดดมาร้อนๆ ครับ มาบ่ายก็โอ้โห ร้อนจัด ต้องมาซ้ำแต่วันครับ 5 โมงเนี่ยใส่ต้องมาเลยแหละนะครับ ตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานนะครับ หมายสวยจัด นี่ครับ ข้างๆ ทำนาใหม่ น้ำมันก็ซึมมาครับ ตอนแรกมันไม่เยอะขนาดนี้ครับ น้ำยังเห็นรอยทางรอยอะไรชัดครับ <laughs> อันนี้รอยทางที่ผมดูชัดๆ ไว้ ที่ดูก่อนมาดักวันนึง มาดูอีกที โอ้โห น้ำท่วมขาวเปี้ยเลย <laughs> เลยไม่รู้จะเอายังไงแล้วครับ เอา คือมันนิ่งเท่าไหร่แต่ละอันมันไม่เห็นดุกๆดุกๆเลยครับ เหมือนที่เขาดักกัน <laughs> เอาแล้ว นี่ครับ ขาวๆ เนี่ย ทุกทีถ้าหนูติดมันต้องดิ้นดึกๆ ไม่ใช่เหรอครับ ของผมไม่เห็นมันดิ้นเลยอะ อย่าบอกว่าสร้างเสริมประสบการณ์อีกแล้ว <laughs> ไม่ดิ้นเลยครับ ไม่ดุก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 เลย เอาแล้ว เอาแล้ว ไม่ดีดสักอันเลยครับ ตรงนี้สามอัน ยังเห็นยางดำๆ อยู่เลยครับ อันนี้ก็ไม่ดีดครับ <laughs> งานงอกแล้ว โอ้โห ไม่ดีดครับ มันต้องสั่นดึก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 ให้เห็นมั้งครับ อันนี้ไม่สั่นเลย <laughs> คืออะไรนี่ คืออะไรนี่ อย่าบอกนะครับ 16 หลังไม่ได้สักตัวนี่ฮาเลยนะ อุตส่าห์เปลี่ยนจากกับเหล็ก มันเหยื่อมันไม่ค่อยกินครับ เลยเปลี่ยนบ่วงมา เอ้ย ฮาเลยนะครับ จะไม่ติดสักตัวนะ <laughs> เนี่ยขุยยังอยู่เลยนี่ เนี่ยคุ้ยเมื่อคืนเลย นี่ครับ ดินดำๆ เลยเนี่ย มันคุ้ยเมื่อคืนอะ น่าโดนมากครับ นี่ครับทางปึ๊บ นี่ครับ เนี่ยกัดหญ้าเมื่อคืนเลยครับนี่ กัดข้าวเมื่อคืนครับนี่เขียวๆเลย แต่ไม่โดนอ่ะอ้าวเป็นไปได้ไงอ่ะ โหอันนี้เตะบ่วงครับ แต่ไม่ดีด ทางใหญ่ต้องใส่เป็นหนูใหญ่มั้งเนี่ยมันเตะบ่วงต้องใส่ไม่รอดนะครับนี่ เตะบิดไปนิดนึงครับ เนี่ยครับเกือบลั่นแล้วเนี่ยแต่ไม่ลั่นครับ ทำไงเนาะนี่ นี่ครับทางสวยมากเลย โหถ้าเซียนบ่วงมานี่ไม่เหลือครับนี่ โหอันนี้ก็เตะ เอียงเลยครับเกือบลั่นแต่ไม่ลั่นครับ ว่าแล้วมันมีตัวครับแต่มันไม่ลั่นเนี่ย นี่ครับเอียงเลย คือยังไงเนี่ย นี่ครับบ่วงเหลือหน่อยเดียวครับ ต้องใส่มันคับหัวมั้งครับหัวมันไม่ตรงอ่ะ ต้องใส่ตัวจะใหญ่กว่าบ่วงครับต้องขยายบ่วงอีกหน่อยมันไม่รูดคอ เสียดายจัดครับ หมูเนี่ยครับทาง นะครับน่าจะมีหลายตัวครับ ครับกัดแหลกลานหมดอ่ะ ได้แค่เสียวครับยังไม่ได้ตัวครับ นี่ครับกัดแหลกลานหมดเลย ครับทางหนู นี่ไปล่องไปเลยนี่ มีตัวแน่ครับ1,000,000%เลยหลายตัวด้วยเนี่ย นี่ครับ อย่าไปนู่น มืดก่อนครับไม่งั้นผมจะซ้ำแบบเส้นหนึ่งดักหัวดักท้ายอะไรเงี้ยพลาดอันนึงก็ต้องมาโดนอีกอันครับ เนี่ยวันนี้ต้องมาซ้ำแน่ครับโอ้ ไม่ซ้ำนี่เดี๋ยวเขาไถนาเสียดายครับ โหดูเนี่ยครับ หนูอะไรไม่รู้อ่ะหนูใหญ่ป่ะเนี่ย โอ้ เนี่ยครับกัดข้าวเขียวๆเลย หมายสวยจัดครับ แต่ยังไม่ได้ตัว ครับ รอยขี้เป็นกองเลยเอาหอยเอาอะไรมากิน บ่วงแค่เอียงครับ ผมก็ยังไม่ชำนาญ อันนี้ไม่ดีดครับ เอา อันนี้ก็ไม่ดีครับนี่ โอ้ย นี่ครับขี้เบ้อเร่อเลย ผมยื่นไว้อย่างเงี้ยครับ คือมันหุบมาอย่างเงี้ยแสดงว่ามันออกฝั่งนู้นนะ มันใหญ่จัด หรือมันแคบก็ไม่รู้นะ โอ้เสียดายครับ ไม่ได้สักตัวแน่เลยอย่างงี้ นู่นก็ไม่ดีดครับ โอ้ย มาอยู่ในดงหนูครับ แต่ไม่มีปัญญาเอามัน ดูดิครับ ดูมันกัดดิ เนี่ย เนี่ย นี่ครับ ดงหนูคักๆเนี่ยผมดักนี้ทำไมมันไม่นั่นมันมาจากทางไหนเนี่ย โหดูนี่ครับ ดูการกัดข้าวครับ โอ้โหเสียดายครับ เนี่ยครับทางมันใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันเป็นหนูใหญ่หรือยังไงเนี่ย นะครับ เป็นใหญ่ลาบๆไปเนี่ย มันกัดตลอดทางครับ ให้มุ่นหมดนะข้าวนะครับ เสียดายครับ เนี่ยฝั่งนี้มันปักไม่ค่อยได้ครับ อ้าว อ้าว เออ ได้ตัวครับ แต่ดูครับ เหลือครึ่งเดียว คืออะไรอ่ะหูหนูครัวใหญ่ด้วยครับ นี่ครับ ดีดครับ เละเลยครับ โอ้โห กว่าจะได้แต่ตัวครับ พอได้มาก็เป็นซะอย่างเงี้ย <laughs> อู้นี่ครับรูมันเนี่ยเลื่อมเลยครับนี่ หนูครัวตัวสวยเลยครับ เละเลยครับ กินไม่ได้ครับอย่างงี้ หนูครัวครับ ตัวสวยๆเลย อย่างเงี้ย 2-3 ตัวก็พอคั่วแล้วครับ โอ้โห เละเลยครับ บ่วง บิดแหลกลานเลยครับนี่ นี่ครับ หนังยังติดอยู่หน่อยเลยครับเนี่ยหนังก็ขน ไม่รู้หนูหรือหมาครับ แต่จะให้ผมเดาผมก็ว่าหนูอ่ะ เอ้ยผมว่าแมว ไม่ใช่หนูพูดผิดครับ <laughs> ไม่รู้แมวหรือหมาแต่ให้ผมเดาผมว่าแมวนะอย่างเงี้ย ครึ่งตัวเลย โอ้โห <laughs> นึกว่าจะได้ไปเชยชมสักตัวครับ ดูครับ <laughs> สภาพ ไปกินไม่ได้ด้วยโอ้ยเสียดายครับ ไปครับไม่ใช่วันของเราครับ เอานางกระดีดครับ อยู่ไหมเนี่ย เอ้า อันนี้ดีดแต่ไม่ได้ตัวครับ นี่ครับ รอยทางรอยกัดหญ้าใหม่ๆ เอ๊ะ มันดีดครับ แต่ทำไมไม่ได้ตัวก็ไม่รู้นะ ดินมันแข็งเลยครับ หาที่ปักไม่ได้ ผมก็หาตามที่มันเป็นร่องดินแตกๆ นะครับ อันนี้ดีดครับ แต่ไม่ได้ตัว อ๋อ เอาแล้ว เอาแล้ว อันนี้ก็ไม่ดีดครับ ตรงนี้ฝั่งนี้มันเป็นดินแข็งครับ อีกฝั่งหนึ่งที่ข้างนาเขาทำใหม่ น้ำมันซึมมา มันดินอ่อน อย่างนั้นปักง่ายครับ มองง่าย แต่ต้องรอให้เขาปล่อยน้ำ เขาหว่านข้าวแล้วครับ ปล่อยน้ำเสร็จปุ๊บ พอน้ำแห้งปุ๊บ มันดินอ่อนๆ เงี้ยครับ เห็นรอยเท้า เห็นรอยวิ่งง่ายๆ ครับ บางทีมันจมน้ำ มันมองไม่รู้เรื่องครับ ดูครับเนี่ย ตัวมีแน่ครับ นี่ขี้ใหม่ๆ เลยครับนี่ นี่ครับ ขี้ใหม่ๆ เลย ดำๆ เมื่อคืนเลยเนี่ย เอาหอยเอาอะไรมากินครับเนี่ย นี่ครับ ทางเลื่อนมาเลย อันนี้มันก็เตะไปนู่นครับ มันเตะเข้าไปหน่อย เนี่ยรอยมันเอียงๆ หน่อยครับ ต้องใส่ต้องดึงให้ห่างๆ ครับ ปักห่างๆ แล้วก็ยื่นแขนลวดมาให้มันเข้าปุ๊บแล้วมันดีดเลยอะ ผมก็ไม่รู้นะ ลองดูครับ แต่วันนี้เสียดายครับ ได้ลุ้นหลายตัวเลย ไอ้ที่เสียว <laughs> ไอ้ที่โดนเตะก็ไม่ติดครับ ส่วนไอ้ที่ได้ก็เข้าโครงการอีก <laughs> นี่ครับ ผลงานวันนี้ <laughs> 16 หลังครับ ดักไม่หมดครับ โอ้โห ซื้อมา 50 หลังกะปูพรมเต็มที่ครับ มาเย็นไปหน่อยครับ อากาศมันร้อนด้วย ดักไม่หมดครับ มืดก่อน ดักได้แค่ 16 หลังครับ มีเสียวหลายหลังอยู่ครับ เดี๋ยวต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขใหม่ครับ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้นครับ 16 หลังได้ครึ่งตัวครับ <laughs> เข้าโครงการแล้วเละด้วยครับเนี่ย ท้องเทิงเละหมดเลย กินไม่ได้ครับ ถือว่าคนละครึ่งกับแมวกับหมาไปครับ สุดยอดครับ ได้ลุ้นได้เสียวอยู่ครับ ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปต่อๆ ไป ฝากติดตามผลงานเป็นกำลังใจให้กันไปนานๆ นะครับ ขอบคุณมากครับ